บนโซเชียลแชร์ภาพกะโหลกสุนัขจำลองส่วนที่เป็นจมูกมีเส้นเลือดฝอยอยู่จำนวนมากและบอกว่าเหตุผลที่ห้ามตีจมูกสุนัขก็เพราะว่าเส้นเลือดฝอยในจมูกของมันบอบบางชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับห้ามตีจมูกสุนัขเพราะมีเส้นเลือดฝอยมากแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ความจริงแล้วในหลักการเนี่ยเราก็ไม่ควรตี แต่ว่ากายวิภาคจริงสุนัขเนี่ยเส้นเลือดน้อยกว่านี้เยอะมาก ส่วนใหญ่แล้วเส้นเลือดในสัตว์ก็จะมีอยู่พอประมาณนะฮะอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้
แต่เขาแชร์ว่าหากสุนัขถูกตีที่จมูกจะไปกระทบกับเส้นเลือดฝอยพวกนี้แหละครับ
จริงๆจมูกก็ไม่บอบบางนะครับ เพราะว่าจมูกของสุนัขเนี่ยจะมีกระดูกแข็งล้อมเป็นองค์ประกอบหลักอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันได้รับการกระทบกระเทือน พอประมาณเนี่ยมันก็สามารถจะอยู่ได้ ถ้าเราตีด้วยมือแล้วมันไม่ถึงขนาดที่จะทำให้เกิดฟกช้ำอะไรที่จะทำให้เส้นเลือดแตกได้ เพราะตรงนั้นจะมีกระดูกที่มันรองรับอยู่ ก็ต้องกระแทกแรงๆถึงขนาดที่ว่ากระดูกอ่อนพวกนั้นแตกถึงจะเข้าไปถึงเส้นเลือดได้ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้พวกเครื่องทุ่นแรงเช่นไม้เหล็กอะไรพวกนี้ที่ตีทำให้เกิดบาดแผล ถ้าอย่างนั้นจะทำให้เกิดเส้นเลือดแตก
แสดงว่าเส้นเลือดฝอยที่จมูกสุนัขก็ไม่ได้เป็นแบบในภาพที่แชร์กันเลยใช่ไหมครับ
เขาทำลักษณะนี้ก็คือหมายความว่าเขากระดูกออกหมดเลย เอากล้ามเนื้อออก ซึ่งอันนี้มันก็จะดูเยอะเพราะว่ากล้ามเนื้อทุกกล้ามเนื้อมีเส้นเลือดไปเลี้ยงอยู่แล้ว กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าก็มีเส้นเลือด เพราะฉะนั้นมาประกอบรวมกันมันก็ดูเหมือนเส้นเลือดเยอะ แต่ว่าไอ้เส้นเลือดจริงๆที่อยู่ใต้ผิวหนังบริเวณปากอะไรของเขาเนี่ยมันไม่มีมากขนาดที่เขาแชร์
แล้วจริงๆข้างในจมูกสุนัขนี่เป็นยังไงครับ
มันจะมีทั้งกระดูกและกระดูกอ่อน เส้นเลือดเนี่ยมันจะแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อเป็นหลัก มันจะไม่เป็นเส้นเลือดเปลือยแล้วมาอยู่ใต้ผิวหนังเยอะๆขนาดนี้ไม่มีนะครับ ที่เยอะจริงๆก็คือเส้นประสาท เพราะเส้นประสาทเนี่ยจะเข้าไปถึงทุกจุดเลยที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับระบบประสาทที่ต้องทำงานนะครับ ถ้าเรามาเปรียบเทียบรูประหว่างเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยเราจะพบว่าเส้นประสาทนี่มีแขนงมากกว่าเส้นเลือดด้วยซ้ำไป
แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ควรตีหรือว่าทำรุนแรงกับสุนัขครับ
ไม่ควรจะตีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการตีมันเป็นการทำให้เกิดการทรมานทั้งร่างกายและจิตใจของสัตว์ ถ้าเราตีสั่งสอนเนี่ยเขาก็จะจำอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตีถึงกับต้องหักหรือกระดูกแตกหรือว่าเลือดออกอะไรพวกนี้นะครับ
และที่เขาบอกหากเกิดอุบัติเหตุที่จมูกของสุนัขเลือดจะไหลหยุดยากล่ะครับ
คือโดยนิสัยของสุนัขเนี่ยชอบเลีย จมูกนี่เป็นส่วนที่สุนัขเลียถึงได้ง่าย เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเลียเนี่ยเลือดมันจะแข็งตัวไม่ทัน ในส่วนของจมูกเองเนี่ยเนื่องจากมันเป็น soft tissue เพราะฉะนั้นจะมีเส้นเลือดฝอยเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาที่มันกระแทกก็เหมือนคนเลือดกำเดาออกนะฮะถ้าออกในปกติอาจต้องพาไปหาคุณหมอนะครับ
เขายังบอกพยาธิเม็ดเลือดก็ทำให้สุนัขเลือดออกที่จมูกได้
ใช่ครับ อันนี้เป็นอาการหนึ่งของพยาธิในเม็ดเลือดที่เป็นอาการเบื้องต้นเลย อีกอันหนึ่งที่เราสังเกตได้คือถ้าสุนัขมีเห็บให้พึงระวังว่าอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในอาการของโรค ehrlichiosis หรือโรคที่นำโดยเห็บ
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ในแง่ของถ้าคนรักสุนัขจริงๆก็อาจจะมันเป็นข้อหนึ่งที่ต้องระวัง แต่ว่ารูปอันนี้ไม่ควรจะแชร์ต่อ เพราะว่ามันไม่ได้สามารถที่จะสะท้อนความเป็นจริงของตัวสัตว์เองและอาจจะทำคนเข้าใจผิดได้ครับ
สัตว์เลี้ยงนอกจากความรักความเอ็นดูแล้วมันก็ต้องการความทนุถนอมจากเจ้าของด้วยเหมือนกันนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์